สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปียโรนะครับ ขออภัยที่หายไปนานหน่อยนะ พอดีขอไปพักชาร์จแบตสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ ช่วงนี้เกมออกเยอะด้วยนะ รวมไปถึง comic ใหม่ๆก็ออกมาเพียบเลย วันนี้ผมเลยขอหยิบยก comic เรื่องนี้มานะครับ นั่นคือการ CrossOver กันระหว่าง2ฮีโร่เดดพูลปะทะแบทแมนนั่นเอง ทั้ง2ค่ายเนี่ยได้นำ2ตัวละครระดับตำนานมาเจอกัน หลังจากที่ผมได้ลงคลิปสั้นไปก็มีคนอยากให้ผมทำแบบยาวๆ พอดีกับว่าช่วงนั้นน่ะผมโดนแมวกัดนิ้วเกือบขาดมาด้วย ก็เลยผลัดจนไม่ได้ทำสักที แต่ตอนนี้หายดีแล้วก็เลยพร้อมกลับมาทำแล้วครับ ซึ่งใน comic เล่มนี้มันจะเป็นการ CrossOver ของ Marvel และ DC ในรอบหลาย 10 ปีเลยนะ ก็มาดูกันว่าเนื้อหาเต็มๆของการปะทะกันระหว่างแบทแมนและเดดพูลจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลย แต่ก่อนจะไปกันต่อ ผมขอแนะนำของดี เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง ใครที่อยากดูแลตัวเองให้มั่นใจขึ้น แบบขนตรงนั้นมันยาวแล้ว จนไม่กล้าโชว์ให้คู่รักดู อุปกรณ์นี้ช่วยคุณดูแลตรงส่วนของลับได้ดีขึ้น แล้วถ้าใช้คู่กับไข่คลีนเซอร์ด้วยเนี่ย มันจะเพิ่มความรู้สึกที่ดีขึ้นไปอีก โกนเสร็จล้างต่อ มันจะทำให้สะอาดมากขึ้น เพิ่มความมั่นใจไปอีก ผมได้ลองใช้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าฟินมาก โล่งสบายรู้สึกเย็นไข่เลย แล้วเจ้าไข่กรูมิ่งนี้เนี่ยยังสามารถนำมาใช้ส่วนอื่นของร่างกายได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นขนตรงไหนก็เอาไปโกนได้หมดเลย แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ในช่วงลดโหดสิ้นเดือน ถ้าจัดทั้งตัวโกนขนน้องชายบวกกับตัวไข่คลีนเซอร์แบบแพ็คคู่เนี่ย ในช่วงนี้มันจะมีโปรอยู่ เหลือคู่ละ 1,666 บาท โปรนี้มีตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาถึง 31 ตุลาเลยนะครับ แต่ก็ระวังของปลอมกันด้วยนะครับ ของจริงจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครได้ของที่ไม่ใช่แบบนี้ แสดงว่าโดนเกรียนนะครับ เพราะงั้นใครสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ เข้าไปซื้อตามลิงก์กันได้เลยนะครับ ในค่ำคืนหนึ่งที่คฤหาสน์เวนBruceWayne เนี่ยกำลังตามสืบคดีใหญ่ และคิดในใจว่าคราวนี้เนี่ยคนร้ายมันระวังตัวมาก ถึงแม้ว่าจะมีร่องรอยให้สืบหา แต่ก็หาไม่พบสักที ซึ่งคนร้ายที่ว่าคือ Joker Joker ได้ขโมยสารพิษอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อที่จะได้ทำพิษที่มีชื่อว่า JokerVenom ซึ่งตัวบรูซเองเนี่ยเขาก็บ่นกับตัวเองว่าเป็นแบบนี้มาแล้วกี่ครั้งในยามวิกาลกันนะ ที่เขาต้องออกลุย แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยเขาก็ต้องหาทางหยุด Joker ให้ได้ ซึ่งตอนนั้นเองเขาก็ถูกบุกโดยแขกไม่ได้รับเชิญที่เป็นฮีโร่มาจากอีกค่ายหนึ่งเลย คนนั้นคือเดดพูล เดดพูลเนี่ยได้บุกมาที่คฤหาสน์เวนแบบพุ่งทะลุหน้าต่างมาเลย เดดพูลไม่ได้เห็นสภาพของบรูซเขาก็ไม่คิดว่า BruceWayne เนี่ยจะแต่งตัวชิวๆแบบนี้ แถมไม่ระวังตัวอะไรเลยด้วย บรูซได้ถามไปว่าเดดพูลคือใคร และทั้งสองก็ได้คุยกันสักนิดสักหน่อย เดดพูลเนี่ยได้แนะนำตัวไปว่าเขาคือเดดพูลเป็นทหารรับจ้าง งานของเขาเนี่ยคือการทำร้ายคนเพื่อเงิน และที่เขาได้มาเมืองนี้เนี่ยเขาก็ว่าจะมาหางาน ซึ่งเขาเห็นว่าบรูซเนี่ยเป็นคนรวย แล้วเขาก็คิดว่าบรูซเนี่ยจะต้องมีคู่แข่งทางธุรกิจเพื่อให้เดดพูลไปปิดปากแน่นอน แต่บรูซเนี่ยไม่เล่นด้วย เขาปฏิเสธเดดพูลทันทีว่าเขาไม่จ้างเดดพูลหรอก ซึ่งระหว่างนั้นน่ะเดดพูลก็พูดไม่หยุดคุยกันเรื่องอัลเฟรดว่ามีพ่อบ้านด้วยเหรอ บรูซเนี่ยจะต้องถูกเรียกว่าคุณหนู หรือนายท่านแน่นอนเลยนะ เดดพูลก็คุยไม่หยุดจริงๆ คุยแบบคุยไปเรื่อยเลยแหละ จนสุดท้ายเดดพูลก็เห็นว่าบรูซเนี่ยคุยไม่สนุกเลย เขาเลยขอตัวไปล่าแบทแมนก่อนดีกว่า ตอนนั้นแหละที่บรูซสนใจขึ้นมา เดดพูลเลยพูดถึงแบทแมนขึ้นมาว่าไอคนที่แต่งตัวเป็นค้างคาวนั่นไง เดดพูลเนี่ยได้รับค่าจ้างมหาศาลมา เพื่อให้เขาออกไปล่าแบทแมนในงานคราวนี้บรูซเลยบอกกับเดดพูลไปว่าแบทแมนเนี่ยน่าจะหาตัวยากนะ เพราะเขาเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับความมืด ไม่มีใครหาตัวเขาเจอได้ ถ้าเขาไม่ปรากฏตัวมาให้เห็นเอง ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยที่ท้องฟ้าก็มีแสงสว่างขึ้นมา เดดพูลเลยชี้ไปที่ท้องฟ้า แล้วบอกว่าไอ้สัญญาณนั่นมันคืออะไรล่ะ บรูซเลยต้องทำใจต่อไป ว่ามันคือสัญญาณเรียกแบทแมน เดดพูลเลยรีบออกจากคฤหาสน์ทันที บอกว่างานนี้น่าจะง่ายแล้ว ไม่เห็นหาตัวยากอย่างที่บรูซบอกเลย ส่วนทางบรูซเองเนี่ยที่ได้เห็นสัญญาณค้างคาว ก็เตรียมตัวออกไปทำงานยามค่ำคืนด้วยเหมือนกัน และเมื่อมาถึงตรงที่สัญญาณค้างคาวถูกเปิดอยู่ ก็มีจิมกอร์ดอนคอยแบทแมนอยู่ตรงนั้น แต่คนที่มาหาเขาไม่ใช่แบทแมน มันคือเดดพูลที่โผล่มาบนตึกซะงั้นเลย เดดพูลได้ทักกอร์ดอนว่าตรงนี้ใช่ไหมที่จะเจอแบทแมนได้ กอร์ดอนเลยโชว์ปืน ขู่เดดพูลไปว่าอย่ามาเล่นที่ตรงนี้นะ นี่มันที่ของตำรวจ เดดพูลก็ได้แซะกอร์ดอนไปนิดหน่อยว่าไม่ต้องบอกว่าตัวเองคือตำรวจหรอก เพราะหนวดที่ติดอยู่บนหน้าเนี่ยมันบอกหมดแล้วว่านายคือตำรวจน่ะ กอร์ดอนก็แซะเดดพูลกลับไป ว่านายเองก็เป็นพวกมีปัญหาทางจิต รับความจริงไม่ได้ แถมไม่มีเข็มทิศทางศีลธรรมด้วยสินะ เขาเนี่ยทำงานในก็อตแธมมาหลายปี จนรู้แล้วว่าพวกคนบ้าเนี่ยมันเป็นยังไง เดดพูลได้ฟังแล้วก็นึกถึงพ่อของตัวเองเลย แต่เขาก็ไม่ยอมไปไหน แม้กอร์ดอนจะไล่ให้ไป เดดพูลก็ไม่ไป เขาจะรอแบทแมนอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วตอนนั้นเองเนี่ยแบทแมนก็โผล่มาอัดเดดพูลเข้าเต็มๆ เดดพูลฟื้นตัวมาจากการกระแทกของแบทแมน เขาต้องกล่าวชมเลยว่าแบทแมนเนี่ยน่ากลัวจริง การใช้ค้างคาวเป็นตัวแทนของความกลัว มัน work แฮะ รวมไปถึงเสียงด้วย ทำเสียงทุ้มต่ำได้โหดมาก แต่เดดพูลไม่ยอม เขาเข้าสู้กับแบทแมน แต่ทำอะไรแบทแมนไม่ได้เลย โจมตีอะไรมาก็โดนแบทแมนสวนกลับหมด แถมแบทแมนยังใช้ของเล่นของเขาโจมตีเดดพูลสารพัดเลย จนเดดพูลเนี่ยทนไม่ไหว เขาหยิบปืนขึ้นมาใช้กับแบทแมน แต่ก็โดนแบทแมนใช้อุปกรณ์จับตัวไว้ได้อีก เรียกได้ว่าแพ้ทุกทางเลย พวกเขาเนี่ยก็ได้คุยกัน แล้วเดดพูลอยู่ดีก็สารภาพเลย ว่าทันทีที่เขาได้สู้กับแบทแมนแล้วเนี่ย เขาก็ฆ่าแบทแมนไม่ลงจริงๆ เดดพูลยอมทิ้งปืนที่เขาถืออยู่ไปเลย ตอนนั้นจิมกอร์ดอนเนี่ยก็มาบอกเหตุผลที่เรียกแบทแมนมา ว่า Joker กำลังคลั่งเลย เขาจะก่อคดีใหญ่โดยใช้พิษที่เรียกว่า JokerVenom Joker เนี่ยได้ขโมยสารพิษไปกว่า 30 ตัน และมันก็ส่งข้อความมาให้แบทแมนเล่นเกมของมัน ว่าถ้าแบทแมนหาพิษไม่เจอในเวลาที่กำหนด มันจะปล่อยสารพิษเพื่อทำลายเมืองก็อตแธม ซึ่งแบทแมนต้องหาตำแหน่งที่ซ่อนของ Joker ให้เจอ เดดพูลที่ยังฟังบทสนทนาของทั้งสองอยู่ เขาก็ขอออกความเห็นด้วย ว่าช่วงที่ Joker ปล้นเนี่ยมันคือช่วงพระจันทร์เต็มดวง แล้ว Joker ก็สามารถใช้แสงจากดวงจันทร์ทำอะไรลับๆล่อๆในเวลากลางคืนได้ แถมน้ำทะเลก็ลงต่ำอีก ตรงชายฝั่งทะเลเนี่ยก็เหมาะกับการซ่อนอะไรบางอย่างด้วย เดดพูลออกความเห็นและแบทแมนก็เห็นว่าฟังขึ้น พวกเขาเลยมาดูที่แผนที่กัน ว่าตำแหน่งไหนมีความเป็นไปได้ที่จะใช้ซ่อนรังของ Joker ได้ แต่เมื่อพวกเขาดูแผนที่ก็พบว่ามีหลายแห่งเหลือเกิน ที่เหมาะกับการซ่อนตัว เดดพูลเลยขอออกความเห็นว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยคนที่มีความคิดบ้าๆแบบ Joker เขาจะซ่อนที่จุดนี้ มันเหมาะเหม็งมาก เป็นถ้ำที่น้ำลดแล้วจะกลายเป็นที่ซ่อนชั้นดีเลย เมื่อ Batman ได้ฟังเนี่ยเขาคิดว่ามันฟังขึ้นแฮะ แล้วเดดพูลกับ Batman ก็ร่วมมือกันเพื่อออกไปล่า Joker แต่เมื่อเดดพูลได้เข้ามานั่งในรถแบทโมบิลแล้วเนี่ยเขาก็บ่นว่าที่นั่งเนี่ยมันแคบจัง แต่เขาก็ขอบคุณ Batman นะที่ไม่เปิดเผยว่าเขาเป็นใครหลังจากถอดหน้ากากแล้ว พอหน้าแบบนี้เนี่ยมันแย่เลยใช่ไหมล่ะ แต่มันก็แลกมากับการที่เขาได้พลังรักษาตัวเองมานะ หน้าเขาเนี่ยมันเลยเป็นแบบนี้ตลอดเวลา ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเดดพูลก็หยิบลูกระเบิดขึ้นมา แล้วบอกไปว่างานก็คืองานไม่เคืองกันนะ ระเบิดลูกนั้นกลายเป็นแก๊ส เดดพูลเล่นแก๊สใส่หน้า Batman เต็มๆ Batman พยายามตอบโต้คืน แต่ก็สายไป Batman เสียเหลี่ยมเดดพูลซะแล้ว เขาใช้แก๊สใส่ Batman จน Batman สลบไปเลย แล้วพอตื่นขึ้นมาเนี่ย Batman ก็อยู่ในสถานที่ที่แปลกๆที่ไหนก็ไม่รู้ มีเสียงคนมาทักทายเขาว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ และที่แห่งนี้ก็เป็นที่ที่พิเศษด้วย เพราะในท้ายที่สุดแล้ว Joker ก็คือคนที่หัวเราะเป็นคนสุดท้ายยังไงล่ะ Joker เจ้าของสถานที่แห่งนี้ได้เปิดเผยตัวตนออกมาแล้ว Joker อยู่พร้อมกับเดดพูลเลย ซึ่งเขาเนี่ยแหละเป็นนายจ้างของเดดพูลในการสั่งให้เดดพูลเนี่ยออกไปล่า Batman Batman เลยต้องทัก Joker ไปว่านี่ไม่เหมือนอย่างที่เคยเลยนะที่ Joker จะยกหน้าที่สำคัญแบบนี้ให้คนอื่น Joker ยอมรับว่าจริงแต่ก่อนเขาเนี่ยมันเป็นพวกวางแผนเอง และแผนที่เขาวางไว้มันก็พังเพราะตัวเองมาโดยตลอด เขาเลยหันมาพัฒนาตัวเองแบบจริงจังบ้าง แล้วเขาก็ได้รู้ผ่านการบำบัดว่าเขาเนี่ยมันเป็นพวกวอกแวก เขาต้องการคนที่เหมือนกับเขาเพื่อทำให้อาการวอกแวกเนี่ยมันลดน้อยลง เขาเลยต้องไปหาคาริออน เด็กพ่อมดคนนั้นได้ใช้เวทมนต์บางอย่าง เพื่อหาคนที่เหมือนกับเขามาเพื่อเป็นคู่หูกัน ปรากฏว่าคนแบบนั้นน่ะมี แต่มันอยู่คนละจักรวาลกันเลย Joker เลยต้องไปใช้ลู่วิ่งพลังคอสมิกแทน เพื่อที่จะไปเอาไอ้คนนั้นมาด้วยตัวเอง แต่ลู่วิ่งเนี่ยมันก็ดันใช้ยากเหลือเกิน Joker เลยต้องพึ่งรีเวิร์สแฟลชแล้วก็อย่างที่เห็นเดดพูลได้มาอยู่เป็นคู่หูกับ Joker ซะแล้ว Batman พอได้ฟังเรื่องทั้งหมดเขาขอชม Joker เลยว่าเก่งมากจริงๆ ที่สามารถหาคนที่บ้ากว่าตัวเองมาได้แบบนั้น เพราะคืนนี้เนี่ยทั้งคืนเนี่ยเดดพูลได้ทำสิ่งที่ Joker อยากทำให้สำเร็จมาโดยตลอดได้แล้ว สิ่งนั้นคือทำให้ Batman ประสาทแดกเดดพูลทำได้เพียงไม่ถึงชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ Batman พยายามปั่น Joker ต่อว่าเดดพูลเนี่ยมันเป็นตัวตลกยิ่งกว่า Joker ซะอีก มีทั้งความน่ากลัว คุมไม่ได้ แต่ก็ระวังตัวขั้นเทพด้วย เป็นคู่ต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ และน่าลุ่มหลงสำหรับ Batman เลย ซึ่งเมื่อ Joker ได้ฟังสิ่งที่ Batman ชมเดดพูล Joker ก็ไม่สบอารมณ์อย่างแรง เพราะ Batman เนี่ยต้องมองแต่เขาเท่านั้น สนใจแต่เขาสิ แต่นี่กลับสนใจเดดพูลมากกว่าตัวเองไปแล้ว Joker เลยต้องขอคุยกับเดดพูลสักหน่อย ว่าเรื่องนี้เนี่ยทั้งแผนการต่างๆ มันคือความคิดของเขาทั้งหมด ไม่ใช่ของเดดพูล งานนี้มีแค่เขากับ Batman เท่านั้น ซึ่งเดดพูลก็ได้ถาม Joker กลับไป ว่าจะฆ่า Batman จริงๆหรอ เพราะเขาเนี่ยรู้สึกได้ว่า Batman พิเศษจริงๆ ถ้าเกมนี้มันจบลงไปเนี่ยก็คงเสียดายแย่ เพราะมันเหมือนกับการเราได้เล่นเกมแมวจับหนูไปด้วยกันหลายสิบปีเลย แล้วความสัมพันธ์แบบศัตรูเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแน่ๆ ซึ่งความสัมพันธ์นั้นจะต้องพิเศษแน่นอน เดดพูลคิดว่าทั้งเขาและ Joker จะต้องเป็นศัตรูตัวฉกาจของ Batman แน่นอน ถ้ายังร่วมมือกันอยู่แบบนี้นะ Joker ไม่ได้ฟังแบบนั้นเขาขอจับมือเดดพูลทีหนึ่ง แต่นั่นทำให้เดดพูลเสียเหลี่ยม Joker พอ Joker ได้ติดเข็มที่มีพิษ JokerVenom อยู่เดดพูลโดนเข้าเต็มๆซึ่งนั่นกลับทำให้เดดพูลได้ปลดปล่อยเขาซัด Joker กระเด็นและรีบไปช่วยแบทแมนบอกแผนเปลี่ยนแล้วแบทแมนก็พร้อมอยู่แล้วด้วยเขาได้ใช้มีดลับที่ซ่อนอยู่ตัดเชือกเสร็จพอดีเดดพูลได้บอกกับแบทแมนไปว่าเขาตั้งใจจะหักหลัง Joker แบบแผนซ้อนแผนอยู่แล้วแต่การได้รับสารพิษมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้สมองเขาโล่งมากแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยตอนนี้เขายิ้มตลอดเวลาแล้วซึ่งแบทแมนก็ไม่ได้ว่าอะไรเขารีบเข้าไปจัดการ Joker ทันทีแต่ Joker ต้องห้ามไว้ก่อนและบอกไปว่าอีก30วิเนี่ยพิษของ Joker จะถูกส่งไปในน้ำให้คนในก็อตแธมได้ดื่มกันและมีทางเดียวเท่านั้นที่หยุดมันได้นั่นคือการต้องเข้าไปกดระเบิดที่อยู่ใจกลางม้าหมุนอันนี้มันคงไม่มีใครโง่พอที่จะเสียสละตัวเองเป็นฮีโร่แบบนั้นหรอกมั้งแผนนี้เนี่ย Joker คิดมาดีแล้วและแบทแมนจะต้องตายในคืนนี้ซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยก็มีคนหนึ่งที่กล้าพอและโง่พอด้วยเดดพูลได้วิ่งเข้าไปในใจกลางม้าหมุนแล้วกดระเบิดเพื่อช่วยคนในเมืองทันทีระเบิดได้ทำลายถ้ำและทำให้แผนของ Joker พังไม่เป็นท่าเลยเมื่อจบลงเนี่ยแบทแมนก็จับ Joker เข้ารถเหมือนเดิมแบบที่ผ่านๆมาเดดพูลได้มาคุยกับแบทแมนก่อนจากบอกว่าจะไปไม่ลากันหน่อยเหรอถึงจะไม่มีคำขอบใจเนี่ยแต่แบทแมนก็ได้เห็นว่าเดดพูลได้ช่วยเมืองของเขาไว้และเขาก็เริ่มตังหงิดใจกับเดดพูลตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยเพราะงั้นเนี่ยการที่เขาโดนจับตัวโดยเดดพูลมันก็เป็นทางที่ไวที่สุดในการตามหา Joker เขาจะปล่อยเดดพูลไปก่อนณตอนนี้เนี่ยหวังว่าจะไม่เจอกันอีกนะแล้วก็ขับรถออกไปเดดพูลตะโกนบอกรักแบทแมนและอีกสักพักหนึ่งเขาพูดกับกล้องว่ายังมีเวลาเหลืออยู่มาเดินเล่นในเมืองต่ออีกนิดดีกว่า แล้วเรื่องราวของเดดพูลที่มาเมืองก็อตแธมก็จบลงนี่ก็เป็นเรื่องราวฉบับเต็มของ Deadpool ปะทะแบทแมนนะครับที่ทั้ง Marvel และ DC เขา CrossOver กันแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเห็นว่ามันจะมี one shot อีกตอนหนึ่งด้วยนะครับรอบนี้ที่ผมเอามาเนี่ยเป็น DeadpoolBatman ใช่ไหมครับเล่มหน้ามันจะเป็น BatmanDeadpool นะครับซึ่งมันจะมาเดือน 11 นะครับเดี๋ยวเล่มนั้นเป็นยังไงเนี่ยผมก็จะมาเล่าในคลิปแบบนี้เหมือนเดิมนะครับแต่เข้าจริงนะครับเล่มนี้มันยังมีเรื่องสั้นอีกนิดหน่อยนะครับอย่างเช่น Wonder Woman ร่วมมือกับกัปตันอเมริกาปราบผู้นำเยอรมันนะครับคือเรื่องราวในเรื่องสั้นเนี่ยมันประมาณว่าในช่วงที่กัปตันอเมริกายังไม่ตกน้ำแข็งเขาจะจัดการกับผู้นำเยอรมันอยู่แล้วเพราะฝั่งเยอรมันเนี่ยได้สังหารคนไปหลายคนมากและกัปตันเองก็แค้นซึ่งตอนนั้นนะ Wonder Woman ก็โผล่มา Wonder Woman ที่เห็นกัปตันกำลังเอาปืนจ่อผู้นำเยอรมันก็มาพูดให้กัปตันเนี่ยกลับใจแล้วก็ใช้บ่วงบาศแห่งความจริงถามกัปตันไปด้วยว่าเขาต้องการอย่างนี้จริงๆใช่ไหมการตัดสินชีวิตคนคนหนึ่งเพื่อความยุติธรรมซึ่งกัปตันตอบว่าใช่เขาอยากจะทำแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อความยุติธรรมนั่นทำให้กัปตันเนี่ยล้มเลิกความคิดเขาอยากให้ผู้นำเยอรมันถูกคนทั้งโลกตัดสินมากกว่าให้คนคนเดียวตัดสินแต่ก็ดันโยนปืนไปไม่ไกลตอนนั้นเองผู้นำเยอรมันก็ได้โอกาสหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ปลิดชีพตัวเองไปแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับต้นฉบับเลยครับเพียงแต่กัปตันรอบนี้เนี่ยเขาตื่นมาจากการถูกแช่แข็งแล้วก็พบฮีโร่ทั้งสองค่ายอยู่รอพบเขาหมดทุกคนแล้วฮีโร่ทั้งสองค่ายร่วมมือกันปราบวายร้ายด้วยกันพบเหตุเศร้ามากมายด้วยกันออกศึกและฉลองด้วยกันจนกระทั่งมาเจอกับศึกหนึ่งที่มันจะส่งผลถึงจักรวาล Infinite Universe ให้มันล่มจมได้นะครับกัปตันก็พลาดท่าโดนลำแสงยิงเข้าอกเต็มๆ Wonder Woman พยายามรีบเข้าไปช่วยสตีฟแต่ก็ไม่ทันสตีฟขอบคุณไดอาน่าที่เธอช่วยเขาไว้ให้วางปืนลงในวันนั้นแต่คราวนี้เนี่ยจักรวาลมันกำลังถูกทำลายเขาได้ฝากฝังไดอาน่าให้จัดการกับศัตรู เพื่อให้มันเจอกับความยุติธรรมให้ได้ แล้วสตีฟก็สิ้นใจไปไดอาน่าก็สืบทอดเจตนารมณ์ของสตีฟ เธอหยิบโล่แล้วก็ออกลุยไปพร้อมกับเพื่อนๆฮีโร่ของเธอ จากทั้งสองค่ายฮีโร่เลย เรื่องสั้นของเธอแล้วก็กัปตันอเมริกาเนี่ยมันก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องสั้นของคริปโตและเจฟเดอะแลนด์ชาร์กด้วยนะครับ ที่ทั้งสองเนี่ยเล่นวอลเลย์บอลชายหาดด้วยกัน จบด้วยความที่ทั้งสองเนี่ยได้เป็นเพื่อนกันนะครับ มีเรื่องที่แดร์เดวิลได้สู้กับ League of Shadow ส่วนกรีนแอโร่เนี่ยก็สู้กับเดอะแฮนด์ด้วย ทั้งสองเนี่ยได้เจอกันร่วมมือกันปราบศัตรูอะไรประมาณนั้น เรื่องสั้นพวกนี้เนี่ยมันมีอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วบางเรื่องก็มึนๆงงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าน่าสนใจเนี่ยผมจะทำในคลิป short นะครับผม วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน คิดเห็นกันยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมมาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และแน่นอนว่าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ อีกนิดเดียวช่องนี้ไปถึงเขตแดน 100,000 sub แล้วนะครับ ช่วยๆกันส่งผมไปถึงจุดนั้นด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ไปละ บ๊ายบาย